นี่คือบรรยากาศบริเวณพื้นที่พักพิงชั่วคราวบ้านเสาหินอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับที่มีผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาเข้ามาพักอาศัยหลังยังคงมีการปะทะกันระหว่างทหารเมียนมากับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์และกลุ่มต่อต้านรัฐบาลบริเวณชายแดนตรงข้ามช่องทางเสาหินครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเปิดเผยถึงความคืบหน้าการช่วยเหลือผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาโดยเฉพาะที่จุดบ้านเสาหินบอกว่าตอนนี้ได้แบ่งบทบาทหลายส่วนนะครับมี UNHCR เข้ามาช่วยเหลือมี TBC ดูแลอาหารทุกมื้อส่วนระบบสุขาระบบน้ำก็จะมีองค์กรที่มาดูแลเฉพาะและยังมีระบบส่งต่อดูแลคนที่เจ็บป่วยด้วยครับ
ในเรื่องการเป็นอยู่ส่วนที่พักเรื่อง น้ำนะครับเรื่อง ระบบห้องพยาบาลเรื่องเต็นท์เรื่องการพยาบาลเรื่องการแพทย์นะครับ แล้วก็เรื่องอาหารการกิน นะครับ เรื่องความ สะอาดสุขอนามัยต่างๆครับเรื่อง ส่วนเรื่องความปลอดภัยเราก็มีการดูแลอยู่แล้วเพราะว่าเราก็ต้องดูแลไม่ให้เกิดเหตุอะไรเข้ามาในดินแดนของเรา
ล่าสุดพื้นที่ปลอดภัย 2 จุดมีผู้หนีภัยความไม่สงบในเมียนมา 4,071 คนนะครับที่บ้านเสาหินตำบลเสาหินอำเภอแม่สะเรียง 3,226 คนแล้วก็ที่บ้านพระแข่ตำบลแม่กิอำเภอขุนยวมอีก 815 คนโดยที่ตั้งของพื้นที่พักพิงชั่วคราว 2 จุดเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงแล้วก็มีแนวโน้มการแพร่ระบาดของไข้มาลาเรียครับทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแม่ฮ่องสอนจึงได้จัดเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลแนะนำเฝ้าระวังป้องกันโรคไข้เลือดออกแล้วก็ไข้มาลาเรีย โดยจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็มีจำนวนผู้ป่วยไข้มาลาเรียสูงเป็นอันดับ 2 ครับรองจากจังหวัดตากผู้ป่วยกว่า 1,000 คนโดยอำเภอที่มีผู้ป่วยมากที่สุดคือศพเมยครับ648 คนแล้วรองลงมาก็คือที่แม่สะเรียง307 คนครับ